สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมเช่นเคยนะจ่าบอลคนรักรถไฟ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะวันนี้เราก็จะมาชมรถไฟอีกหนึ่งขบวนที่หลังจาก ห่างหายไปนานนะเป็นเวลา2ปีก็ว่าได้ สำหรับวันนี้วันที่ 16 กันยายน 2565 เขากลับมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ นี่ครับก็เป็นขบวนรถเร็วสายใต้นี่เองนะขบวนที่ 169 กรุงเทพยะลานะครับผม ขบวนนี้ก็ได้งดเดินไปเป็นเวลา2ปีนะตั้งแต่โควิดระบาด วันนี้เขากลับมาแล้วนะ ก็จอดอยู่ในชานชาลาที่ 9สำหรับเวลาที่รถจะออกจากสถานีกรุงเทพก็เป็นเวลา 15:35 น.นะ นี่นะครับขบวนรถก็จอดรอเวลาออกอยู่นะ นี่ก็เป็นป้ายด้านข้างตัวรถนะกรุงเทพยะลาก็รู้สึกพวกเราเนี่ยจะไม่ได้เห็นป้ายนี้มา นานแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ได้กลับมาเห็นบรรยากาศนี้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้มาเดินดูบรรยากาศริ้วขบวนนะบริเวณด้านข้างขบวนรถ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะว่าวันนี้ขบวน 169 เที่ยวแรกนะ จะได้หัวรถจักรอะไรทำขบวน สำหรับด้านหน้าขบวนก็จะเป็นตู้แอร์จำนวน2ตู้นะ นี่นะครับผม สำหรับรถจักรที่ทำขบวนก็เป็น GEA 4545 นะ เราก็เตรียมมารอดูรถออกนะบริเวณชานชาลาที่ 9 ตอนนี้ผมยืนถ่ายชานชาลาที่ 10 นะ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ยก็มาเฝ้ารอด้วยความคิดถึงนะครับผม พอขบวน 169 นี่ก็หายไปนานนะ วันนี้เขากลับมาแล้วนะ ผมเองก็ดีใจมากๆนะครับผม ตอนนี้พนักงานนะครับโบกธงเขียวแล้วนะ น่าจะ ได้เวลาแล้วนะครับผม ขบวนรถเร็วที่ 169 กรุงเทพยะลาเนี่ย ถ้าพูดถึงยะลานะ หลายๆคนอาจจะนึกถึงคลิปที่ผมถ่ายกับพี่การนะ ยะลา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  ก็เชื่อว่าวันนี้เดี๋ยวพี่การก็น่าจะได้ไปต้อนรับขบวน 169 นะที่นครชัยศรี ตอนนี้รถ เคลื่อนขบวนแล้วนะ วันแรกประเดิมด้วย GEA สุดยอดเลยครับ มาแล้วครับ169ยะลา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 
กำลังเคลื่อนออกจากหัวโพครับ
สำหรับ2ตู้แรกก็จะเป็นตู้แอร์นะเป็นตู้นอนแอร์ แล้วก็เป็นรถนอนพัดลมชั้น2
แล้วก็
แล้วก็ตามด้วยชั้น3นะครับผม แหมสุดยอดจริงๆ ทางด้านปลายชานชาลานะ รู้สึกว่าจะมีคนมาถ่ายเต็มเลยนะครับผม น่าจะเป็นพวก FC รถไฟนะ ท้ายขบวนก็เป็นคันที่10นะคันที่10
ช่างภาพมารอครับขบวนนี้ต้องต่างก็
นี่ครับไปแล้วนะ กรุงเทพยะลา
ไปนานก็มาเปิดทีนึง ก็เป็นครั้งแรก
กลับมานะครับในรอบ2ปีนะตั้งแต่โควิดระบาด หลังจากนี้บรรยากาศสายใต้ก็คงจะคึกคักมากขึ้นนะเพราะว่ามีขบวนรถเพิ่มแล้ว ก็เชื่อว่านะครับเดี๋ยวนะโอกาสหน้าผมก็จะมีโอกาสได้ไปถ่ายกับพี่การนะแล้วก็ลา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 กันอีก <laughs> สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะแล้วก็ขอให้ขบวน 169 เดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยนะครับผม ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ